วันนี้ครับเป็นวันที่2แล้วนะครับที่เราเหยียบแผ่นดิน Malaysia แล้วก็เป็นวันที่เราจะบอกลา บ้านหลังนี้ ที่เป็นหลังแรกที่เราได้นอนใน Malaysia นะครับแล้วก็วันนี้จะเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่ KL แต่ระหว่างทางอะแวะไปเรื่อยครับเดี๋ยวพาไปชม ก่อนที่เราจะบอกลาเมืองปีนังนะครับเราก็ จะหาอะไรรองท้องในปีนังไปก่อนนะ แล้วดูครับนี่คือบรรยากาศยามเช้าของเมืองปีนัง พี่คิดพาเราเอารถมาจอดที่วัดฝั่งไทยนะครับแล้วก็ฝากหมวกกันน็อกไว้กับหลวงพี่หลวงตาแล้วกันแล้วก็เดินเท้านะครับมาหาย่านอาหารเช้าในโซนของปีนังเป็นจุดที่ถ้ามาพักหรือคิดจะมาเที่ยวปีนังและตามหาของกินในยามเช้านะครับต้องมาจุดนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยครับเดี๋ยวพามาดูครับว่ามื้อเช้าของเราจะเป็นอะไรไปดูกันเลย แอบไม่เห็นครับเมื่อก่อนเขาเป็นแบบนี้และนี่คืออาหารมื้อเช้าของเราครับจริงๆอ่ะผมสั่งแบบแห้งมาครับแต่ซุปเขาอร่อยมากๆอดใจไม่ไหวครับกินแบบนี้เลยละกันหลังจากนั้นเดินเท้าต่อครับและอยู่ๆเราก็มาเจอ Amezon บอกเลยว่านี่คือฝีมือคนไทยนะครับนี่คนไทยใน Malaysia รอดตายครับอย่างน้อยมี Amezon ให้กับพวกเราได้กินในมื้อเช้านี้นะครับดูสภาพเหงื่อเต็มตัวไม่ร้อนเลยจริงๆ หมดสภาพครับดูชุดพี่คิดครับเดี๋ยวพาไปชมแบบใกล้ๆนี่อันนี้คือเสื้อเทรนใหม่ลายใหม่ครับเมื่อมาเที่ยวมาเลเซีย ได้ลองชิมชาเขียว Amezon ที่มาเลเซียเป็นที่เรียบร้อยต่อมาครับแวะมาชมวัดพม่าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามวัดไทยเพิ่งเห็นว่าวัฒนธรรมของเขาเป็นแบบนี้นะครับไว้มีโอกาสขอไปเหยียบดินแดนประเทศพม่าสักหน่อยนะครับและอยากจะบอกว่าถ้าใครมาวัดนี้ครับเจอไก่ตัวนี้อุ้มมันได้นี่เลยดูพี่คิดมันอยู่แบบนิ่งมากๆครับนิ่งจนแบบผมคิดว่าของปลอมอ่ะแต่มันมีชีวิตนะครับมันคือของจริงนะครับ หลังจากนั้นก็ได้เวลาที่เราจะบอกลาปีนังกันแล้วครับบอกเลยว่าสะพานรอบเนี้ยคนละเส้นกับขามานะครับขามาเป็นสะพานที่ข้ามทะเลแบบสั้นๆขากลับนะครับเพื่อที่เราจะเดินทางไปเที่ยวข้างหน้าต่อเนี่ยเป็นสะพานที่ระยะทางโคตรยาวเลย จะยาวแค่ไหนไปรับชมกันดีกว่าครับ มอเตอร์ไซค์ถ้าขับขึ้นมาบนสะพานแล้วอยากจะแนะนำอย่าเผลอชมวิวเพลินนะครับหาจังหวะเข้าซ้ายให้ได้นะครับเพราะว่าบนสะพานแห่งนี้ที่เราต้องข้ามไปเนี่ยมอเตอร์ไซค์เขาจะมีช่องของมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะเลยนะครับแนะนำให้หาจังหวะเข้าซ้ายให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเพราะว่ารถบนสะพานเขาก็พวกรถยนต์อะไรเงี้ยเขาจะขี่ไว เป็นปกติของคนมาเลอยู่ครับเนี่ยจะเป็นช่องแบบเนี้ยแล้วเราก็จะขี่ในล็อกเนี้ยจนกว่าจะถึงอีกฝั่งนึงนะครับ ระยะทางบนสะพานแห่งนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 24 กิโลเมตร ความยาวเหนือระดับน้ำทะเล 16.9 กิโลเมตร อยากจะบอกว่าอยู่กันบนเนี้ยไปยาวๆ ยาวในที่นี้คือแบบโคตรยาวโคตรนานนะครับ แล้วก็จำกัดความเร็วอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งถ้าขี่เกินก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงครับ เราก็พยายามขี่กันอยู่ที่ 70-80 นะครับ เนื่องจากลมก็แรงเลยนะครับ ถ้าขับไวก็ยิ่งแรงไปมากกว่านี้อีก ลมปะทะเอาเรื่องอยู่ครับ แต่ไม่เอาเรื่องเท่าสะพานที่เราขับข้ามมานะ อีกเส้นนึงอ่ะก็จะสั้นกว่านี้ เส้นนี้คือยาวจริงนะครับ ยาวแบบ ขี่กันยาวๆอ่ะ ยาวแค่ไหนก็ เดี๋ยวพาไปรับชม ซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นคลิปที่เราตัดต่อนะ ถ้าไม่ได้ตัดต่อนะ ยาวยาวจริงๆ ไปรับชมกันเลยครับ ขับมาตั้งแต่ที่ยังมองไม่เห็นเป็นตึกครับ ก่อนหน้านี้ที่เราขับอ่ะช่วงระยะทางไกลๆอ่ะเราจะเห็นเป็นแค่เหมือนเกาะเกาะหนึ่งครับ จะมองไม่เห็นตึกเลย คิดเอาว่าไกลขนาดไหน พอลงมานะครับ เราก็จะเจอกับเส้นทางทางด่วนทันที แต่เรารถมอเตอร์ไซค์ครับ ทางด่วนมาเลเซีย ฟรี ฟรีเลยนะครับ ขับยาวๆ ไปกันแบบยาวๆ ขับไปได้เรื่อยๆ สบายๆ ถ้าคุณได้มาขับรถที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยบอกเลยว่าหลงรักครับ ยิ่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยบอกเลยว่าหลงรัก แต่แอบถามพี่ๆที่เขาขับรถยนต์มากันเขาบอกว่าหลายร้อยอยู่นะ ค่าทางด่วนเขาอะถ้าแบบรถยนต์อะไรมาอย่างเงี้ยเขาจะมีจุดแวะพักตามทางครับ ซึ่งมากับพี่ๆที่เขามีอายุหน่อยแล้วก็ต้องแวะนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นพี่เขาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ขี่กัน120 130เป็นบางช่วงนะครับ โอ้ my god โคตรเยอะ จอดมอเตอร์ไซค์เพียบเลย อยากจะบอกว่า จุดพักตรงนี้ ไม่มีแอร์ ไม่มีแอร์ เฮ้ยมาเลเซีย สิ่งที่จะช่วยเราณเวลานี้ได้ก็คือ ไอศครีม ไม่มีแอร์ ไม่มีแอร์ อากาศคือใช้ได้เลย นี่นะครับดู5 ริงกิต นี่ โอเค มาทางชีวิต ใช่ไหม นี่ไง พรีเมียม 7 20 25ก็ได้สัก25 ริงกิต ตู้เบอร์3
ไม่มีต้องเอาตังค์ทอนมานะ
มา 25 ริงกิต number 3
5 7 97 นะ
จะรอดใช่ไหม มายังอ่ะเขาบอกกรุณารอ
ก็เลยเหรอ่ะ
ฮะ
บอกก็เลยเหรอ่ะ
ใช่พี่
ได้แล้วมั้ง
มันยังไม่เสร็จ
ถึงแล้วนี่ บอกไปเท่าไหร่30
25พี่
25 ริงกิต
ด่ามันอีกหัวควาย เติม25เหรอ25เต็มเหรอ
เต็ม
ไม่เต็ม
ไม่เต็มพี่
ไม่เอาเต็ม
มันเกือบเต็มไง เต็มแต่แม่งล้นใส่
เติมอีก
ถนนเส้นนี้นะครับบูมขอเรียกว่าอยู่ในจุดของอีโปละกันแต่บูมไม่รู้หรอกว่าจริงๆเขาเรียกว่าอะไรแต่มันอยู่ในเขตของอีโปเนี่ยแหละ บอกเลยว่าโคตรดีโคตรฟินขับโคตรฟินเลยจริงๆแถมอากาศเริ่มเย็นขึ้นมานิดๆนะครับอยู่ข้างล่างอ่ะโคตรร้อนเลยเหงื่อนี่ท่วมเลยครับแต่พอขึ้นมาถนนเส้นนี้คือแบบ feel การขับรถเราเริ่มโอเคขึ้น แล้วก็ความเร็วเริ่มขยับขึ้นมานิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ให้เกิน120อะไรเงี้ยเพราะว่าไม่มั่นใจเรื่องค่าปรับเขาเนาะก็พยายามควบคุมหน่อยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ขอขึ้นนำพวกพี่เขามาเพราะว่าเริ่มมีอาการง่วงขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบกดจนมากมายเพราะว่าเดี๋ยวจะห่างกันไกลเกินไป บอกเลยว่าจุดเนี้ยบุ้มเขาเรียกว่าอีโปซึ่งเรากำลังมุ่งหน้าจากปีนังเข้าสู่กัวลาลัมเปอร์โคตรดีครับแนะนำส่วนอีโปเนี่ยเรามีแผนกลับมาเที่ยวนะครับไม่ใช่เราขี่ผ่านเลยนะเราต้องกลับทางนี้เรามีแผนกลับมาเที่ยวอยู่แล้วแต่รูทวันเนี้ยเราก็ขอผ่านไปก่อนเลยละกันสำหรับที่ท่องเที่ยวในอีโปนะครับเป็นไงธรรมชาติโคตรดีโคตรฟินและถนนโคตรดีขับมอเตอร์ไซค์โคตรฟินนะครับและข้างหน้าเรานะครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของอีโปเลยอุโมงค์ที่เขาเจาะทะลุเขาไปเลยนะครับแต่ว่าไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไป